สวัสดีค่ะ สวนเจต้นหลิวอินทผลัมนะคะ สระบุรีค่ะ นี่พามาดู ลูกสาวบาฮีนะคะ สีเหลือง อันนี้หลังจากผสมเกสรไปแล้วและติดเมล็ดและได้คัด คัดเมล็ดแล้วนะคะ ผ่านไปหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนแล้ว ลูกก็จะอวบอวบ อันนี้หลังจากฝนตกนะคะ วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ วันนี้วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ฝนตกทั้งวันสาวๆเปียกเลย วันนี้พามาชมสวนค่ะ ช่อนี้ ต้นนี้มีทั้งหมดสามช่อนะคะ ใบสะอาดเลย ตอนแรกใบโดนราสนิมด้วยนะ แต่ฝนตกวันนี้ชุ่มฉ่ำมาก ตกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แล้วก็มาต่อวันนี้อีก นี่ ยังมีน้ำค้างเมล็ดอยู่เลยนะคะ อันนี้ก็รวบช่อไว้ แต่รวบแบบหลวมๆ มีร่วง นี่คัดเมล็ดไปแล้วก็ยังมีร่วง ก็จะมีร่วงไปบ้าง เนาะ ลูกสาว ลูกสาวโตเยอะเลยค่ะ นี่คัดแล้ว มือใหม่ มือใหม่ เอาเขาพันกัน ก็จะต้องมัดหลวมๆเพื่อให้เขาได้สังเคราะห์แสง เขาจะได้เขียวสวยนะคะ อืม ตั้งตัวตั้งตัว อินทผลัมก็ตั้งตัวได้เนาะ คอนเซ็ปต์ คอนเซ็ปต์ นี่ค่ะ ต้นนี้ สามช่อ ก็ยังมีอีกหลายๆต้นเนาะ ต้นไม่ออก ต้นนี้ ต้นนี้ออกสี่จันเลยนะคะ สี่ช่อ อันนี้โน้มลงมาข้างล่าง ธรรมชาติ ธรรมชาติหลังฝนตกค่ะ อันนี้เดี๋ยวเขาก็ เราก็นั้นแล้วเนาะ คัดแยกแล้ว แต่ก็ต้องมีบ้างแหละ ที่เขาจะต้องหลุดร่วงบ้าง มีทางนู้นนี่ค่ะ ต้นทางนู้น ต้นนี้ก็ติด ต้นนั้น ก็เหมือนกัน แล้วก็มีต้นนู้น แล้วก็มาแถวนี้นะคะ แถวนี้เขาก็จะติด อันนี้ช่อเล็ก ช่อเล็กเลยไม่รวบ ช่อเล็กเลยไม่รวบ โอ้ยังมีน้ำอยู่เลย น้ำค้างสาวๆ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดู ต้นนี้ ต้นนี้ที่ว่า ช่อเล็กแล้วไม่รวบ ออกหนอ สองหน่อเนี่ย เราจะไปดู พาไปดูต้นนี้ค่ะ พาไปดูต้นนี้ ต้นนี้น่าสงสารมากเลยอะ โดนด้วง สีดำ มากัดยอด กัดยอดตอน ที่เขา กำลังออกช่อเลย แต่ต้นนี้เขามาช่อเดียว ออกหน่อด้วย น่ารัก อันนี้ก็ อันนี้ก็แต่งแล้วนะคะ อันนี้ โอ้ ปิว โน้มเรียบร้อย โอ้โห ตัวหนังสือเริ่มจางแล้ว ตัวหนังสือเริ่มจะจาง มองเห็นไหมเอ่ย ต้นนี้ผสมวันที่เก้านะคะ เก้ากุมภาพันธ์ มาหนึ่งช่อ เขาสู้ สู้มากๆเลย เก่งมากเลยค่ะ แล้วทางนู้นก็ออกนะคะ ทางนู้นก็ออก แล้วก็ไปทางนู้น แล้วที่เซอร์ไพรส์ที่สุดคือต้นนู้น ต้นโน้น ก็คือเราซื้อเพาะเมล็ดมาเนาะ คือแถบ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ แถวนี้ แล้วก็มาแถวนี้ คือโซน โซนนี้เป็นบาฮีเนื้อเยื่อนะคะ โซนนี้นะคะ เป็นบาฮีเนื้อเยื่อ นี่ก็ออกค่ะ ลูกสาวออก ต้นนี้มา หนึ่งช่อ หนึ่งช่อก็ดีใจ ตรงนู้นสิ ทางนู้น ไม่ใช่ตรงนี้นะคะ ทางนู้น เซอร์ไพรส์ คือเราซื้อเป็นแบบเพาะเมล็ดมา แล้วก็คิดว่า อ๋อ เขาคงเป็นตัวผู้ หญ้าเยอะ ฝนตก เดี๋ยวค่อยตัด ต้นนู้นเป็นตัวผู้ ต้นนั้นเป็นตัวผู้ ต้น ต้นนี้ยังไม่ได้แสดงเพศ เพราะว่ายังไม่ออกจันเลย เลยยังไม่รู้ แต่ต้นถัดไปตรงนู้นน่ะ คือต้นตัวผู้ ต้นนี้สิเซอร์ไพรส์ เป็นซื้อเป็นเพาะเมล็ดมา อ้าว ออกจันค่ะ เป็นผู้หญิงมาเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นรสชาติ ลุ้นสีกัน ว่าเขาจะเหมือนน้องๆไหม น้องๆเนื้อเยื่อ อันนั้นเขาเป็นเพาะเมล็ดนะคะ นี่ ต้นนี้ยังไม่ออกนะคะ น้องๆ อันนี้มาด้วยกัน มาด้วยกัน อันนี้เขาเป็นบาฮีเนื้อเยื่อนะคะชุ่มฉ่ำหลังฝนตก นี่เมล็ดที่คัดแล้วเมล็ดได้หนึ่งเดือนนะคะ หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนค่ะ ฝากติดตาม Tonliwlive ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ และจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้เราก็ให้อาหารสาวๆค่ะ สวนเราจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ เราจะไม่ใช้เคมีค่ะ ก็จะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็ใช้มูลค้างคาว เออไม่ใช่มูลค้างคาว ขอโทษค่ะ มูลจิ้งหรีด หรือขี้จิ้งหรีดนั่นเองค่ะ ฝากติดตาม Tonliwlive ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวนเจดต้นหลิวอินทผลัมค่ะ สระบุรีนะคะ สวัสดีค่ะ